ยังไง มีไหลดีอยู่มาดิดอกนี้เลยว่าหรือว่าดอกนี้ฟ้า เออหรือว่าดอกนี้โอ้โห ต้องแตกแล้วแหละดอกเนี้ย ไป โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะเจอกับผมแล้วนะผมกับนาคินนะเพื่อนนะวันนี้พบกับเกม Sweet Bonanza ทุนที่สามพันสองร้อยสามสิบหกนะ ไปขอซื้อเลยละกันพันสองชิวๆไป วันนี้น่าจะซื้อหนักอยู่นะเพื่อนนะ ซื้อจนสุดอะซื้อจนสุดอะซื้อจนกว่าจะแบบจะแตกอะ ถ้าไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ ไม่แตกก็หมดอะมีอยู่ไปสองอย่างเนี่ยนะเพื่อนตอนนี้ มารอลุ้นกันที่ว่า วันนี้จะแตกหรือจะได้นะผม อือมาดิไหลต่อสวยมาดิครับผมสีฟ้าโอ้ยนี่แหละของจริงแตงโมเออ ไหลไหมโอ้โห ดอกนี้คูณแปดไปก่อน สวยๆไปสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะ มาดิเอ้ยบอกฟรีแน่นอนดอกนี้อู้แล้ว scatter สี่ตัวโอ้โหมาขัดรายจ่ายหรือเปล่านี่ฮะมาอย่างงี้ มาอย่างงี้มาขัดรายจ่ายหรือเปล่านี่ สวยม่วงตัวคูณลงมาคูณสิบลงมาแล้ว สวยลงต่อหรือเปล่า โอ้โหดอกนี้ลูกพีชอืมลูกพีชขาดตัวเดียวเองคน จะได้จัดเลยว่ะ ตอนนี้มาอีกหกร้อยนะนะขาดทุนอยู่ที่ร้อยสี่สิบอยู่เย็นๆเดี๋ยวตั้งหลายหมุนนะ มาดิ โอ้โหคูณสามไปก่อนดอกนี้หกสิบสามบาท เออสวยลงมาต่ออีกเออนั่นแหละของจริงว่ะ อืม สวยกล้วยเออ ต้องต่ออีกโอ้โหสีเขียวขาดอีกแล้ว ขาดทีนี่หืมน่าหมั่นไส้มากเลยนะทุกนะ โอ้ย อย่าว่าอย่าอย่าอย่าว่าเยอะเนาะบอกฟรีมาแล้วอย่าว่าเยอะได้ปะ เออเนี่ยแตกงี้หน่อย แตกแต่ไม่มีตัวคูณอีก สวยลงมาต่อ โอ้โหเรียบร้อยหมด ได้กำไรมาที่สองร้อยหกสิบห้านะคุณนะก็ก็ถือว่าดีถ้าคนมันมันไม่ได้คิดอะไรก็ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าสำหรับผมมันมันรู้สึกว่ามันน้อยมันน้อยไปหน่อยวะ ซื้อไปภาษีแล้วกันไม่ ก็ถือว่าใช้กำไรไม่เยอะแล้วนะ <laughs> เพิ่มมาแค่สองร้อยเองนะนะ จะวอดจนสุดเลยหรือเปล่าเนี่ย ประเด็นอะ เฮ้ยน้อง เฮ้ยสวยอยู่มาอยู่มาอยู่ ยังให้นิดหน่อยอยู่ ให้ไปอืมยี่สิบแปดบาทอยู่ยังให้มายี่สิบแปดบาทอยู่ เอาดิ สวยโอ้โห นึกว่าจะลงให้นะมันติดตัวคูณเนี่ยเมื่อกี้ ม่วง เออนั่นแหละตัวคูณอยู่ไหน สวยดอกนี้ คูณยี่สิบหกไปดิ ไปโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทต่อใจเย็น สวยไหลไปต่ออีก เออนั่นแหละแล้วสีม่วงลงมาต่อได้ปะโอ้โหว่าม่วงลงมาไปแทงอีกสักทีแล้ว บันเทิงแน่ สวยไปดอกนี้ พันสามก็ ไม่ได้กำไรขาดทุนห้าสิบ ซื้อไปสองพันเลยแล้วกันคน ยัดสุดยัดสุดอะ เก็บไว้สักพันหนึ่งเผื่อมันพลาดเท่านะเผื่อมันพลาดนะผมนะสูตรนี้ สูตรนี้เผื่อมันพลาดนะผมนะไล่ bet ไปผมนะซื้อ free spin ไล่ bet นะผมนะ ซื้อ free spin ไล่ bet นะสูตรเล็กน้อยๆนะ free spin ไล่ bet นะนี่คือบอกแล้วนะครับผมไปตามได้นะผมนะ ไปตามเล่นดูได้นะ น้องใจเย็น น้องใจเย็นน้อง โอ้โห เป้งเจ็ดร้อยสวยอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ฟ้าป่ะ อืมสวยลงมาดิ
Nice.
โอ้ยดอกนี้ต้องมาแล้วแหละดอกเนี้ยดอกนี้ต้องมาแล้วแหละ ดอกนี้ต้องมาแล้วแหละ ไปหนึ่งพันสามสิบห้าก่อนใจเย็นกำไรหกร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วตอนนี้ เออ สวยๆไปครับผม แค่เธอได้มองมา เอตัวที่ ใจฉัน เธอจะได้ยินนะ อ่าไม่ไหวว่ะอย่างงี้ ใส่สุดใส่สุดตลอดเลยนะใส่สุดจนหมดอะใส่สุดจนจะหมดแล้วเนี่ยเอ้ยน้อง กำไรหน่อยก็ได้มั้ง บางทีอะ โอ้โห หือสวยลงต่ออีก หือ scatter scatter นี่มันไหลขัดการจ่ายจริงเลย น้องเหลือไม่กี่หมุนแล้วนะน้องไอ้สองมือหายยังไง มีไหลดีอยู่มาดิดอกนี้เลยว่าหรือว่าดอกนี้ฟ้า เออหรือว่าดอกนี้โอ้โห ต้องแตกแล้วแหละดอกเนี้ย เป้งสามพันสองร้อยสี่สิบนะเออสี่บาท สวยๆไปคน ของจริงก็ล่ะผมบอกแล้ว โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคลิปด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะมาสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ
បងបាក់បងបងបាក់បងបងបាក់បងបងស្រីស្រីរំលបោតរងរវាងខ្លាំងពេកជុំបាក់ខោក្នុង។